สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาในช่อง Thai Way of Life นะครับวิถีชีวิตไทยนะครับ วันนี้มีเมนูพิเศษนะครับประจำฤดูกาล ในปีนี้นะครับนั่นก็คือ มะขามกวนนะครับหรือกวนมะขามนะครับ ซึ่งในเมนูนี้จะ เป็นเมนูที่ ทำแล้วอร่อยแน่นอนนะครับ วัตถุดิบหรือส่วนประกอบก็มีดังต่อไปนี้นะครับนั่นก็คือมะขามเปียกนะครับสองขีด กะทินะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับครึ่งลิตรนะครับ แล้วก็มีเกลือมีน้ำตาลปี๊บนะครับ ก็ ใบเตยด้วยนะครับใบเตยสดมาใส่ให้หอมๆนะครับ นี่นะครับน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ มีเกลือนะครับเกลือแกงเรานี่แหละนะครับหนึ่งช้อนชานะครับ วิธีทำมาเริ่มเลยนะครับก็คือนำน้ำตาลใส่ในหม้อนะครับ แล้วตั้งไฟเลยนะครับ ไฟในช่วงแรกๆนะครับ ใช้ไฟ ค่อนข้างแรงนะครับ ประมาณสักห้านาทีนะครับ จากนั้นก็เมื่อน้ำตาลละลายเสร็จนะครับ เรากวนน้ำตาลก่อนนะครับให้น้ำตาลละลายหลังจากที่ น้ำตาลละลายแล้วนะครับเราก็ลดไฟลงนะครับ ให้เหลือไฟอยู่ที่ ปานกลางนะครับไฟอยู่ที่กลางๆนั่นแหละนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วก็ใส่ใบเตยนะครับ ตามด้วยกะทินะครับ กะทิครึ่งลิตรนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้เราใช้มะขามแค่ สองขีดนะครับเนื้อมะขามสองขีด แกะเม็ดออกแล้วเรียบร้อยนะครับ กวนให้ละลายเลยนะครับ ให้น้ำตาลกับกะทิเข้ากันนะครับ จากนั้นก็ ใส่มะขามเปียกลงไปได้เลยนะครับ มะขามเปียกนี่ ได้มาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อนให้มานะครับ เปรี้ยวมากครับ นำมากวน ใช้ไฟกลางๆนะครับ ใส่เกลือแกงลงไปนะครับหนึ่งช้อนชา แล้วก็คนได้เลยครับ ในจังหวะนี้ใช้ไฟปานกลางนะครับ กวนไปเรื่อยๆนะครับ ความร้อนนะครับ ความร้อนจะทำให้เนื้อมะขามละลายออกมานะครับ สังเกตได้เลยนะครับ จะเห็นว่าเนื้อมะขามเริ่มละลายนะครับ น้ำ น้ำไม่ต้องเติมนะครับ ห้ามเติมน้ำเลยนะครับ ใช้น้ำจากน้ำตาลกับ กะทิก็พอครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเราต้อง นำใบเตยออกนะครับ นำใบเตยออก หากไม่นำใบเตยออกในช่วงนี้นะครับ ลำบากแน่ครับ เพราะว่ามันจะเหนียวครับ สูตรนี้ไม่ต้องเติมน้ำนะครับ นอกจากใช้น้ำจากกะทิกับน้ำตาลเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ กวนมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้มะขามกวนแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้มะขามกวนเก็บไว้ทานได้นานด้วยนะครับ อร่อยด้วย หอมมันนะครับ หวานนิดๆ เปรี้ยวหวานนะครับ ต้องการหวานมากเราก็ใส่น้ำตาลมากกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับกับผมแล้วผมชอบ เปรี้ยวหวานครับ เท่านี้เราก็ปิดไฟนะครับ ปล่อยไว้ให้เย็นนะครับ แล้วก็บรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อเก็บรักษาไว้ทานได้นานๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ สวัสดีครับ